ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในงานเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว3นะครับตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณบอมนะครับซึ่งก็เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่ได้ร่วมนะครับโครงการโดยนำโครงการนั้นมานำเสนอที่ห้องฉายภาพยนตร์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามกันว่าโครงการที่เขาได้นำมา present หรือนำเสนอในโครงการนี้นั้นคือโครงการอะไรนะครับครับสวัสดีครับคุณบอมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นไงมาไงครับที่ได้มาเข้าร่วมโครงการนี้
อ๋อพอดีว่า ทางเรา มีโครงการดีๆ ซึ่งมีคิดไว้ในหัวแล้วนะครับ พอดีว่าทางช่อง3ครอบครัวข่าว3เนี่ยเป็นช่องทางที่ให้เราเนี่ยได้นำเสนอเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกัน คือโครงการของเราเนี่ยเอาชื่อโครงการก่อนเลยว่ามีชื่อโครงการว่าม่วนซื่อละครอ่อนสอนวัฒนธรรมนะครับ โครงการของเราเนี่ยจะเป็นการนำกระบวนการละครเนี่ยลงพื้นที่ชุมชนนะฮะสืบเสาะปัญหาต่างๆ ซึ่งประเด็นในการทำละครของเราในครั้งนี้ก็คือการสืบสานอนุรักษ์ฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ประยุกต์ให้เข้าร่วมสมัยในยุคสมัยนี้ของหนังบักตื้อหรือว่าหนังประโมไทยลาวนั่นเองครับ
ครับแล้วคิดว่าละครของเราเนี่ยที่นำมาเข้าร่วมโครงการนี้จะมีส่วนในการคิดดีทำดีกับคนอื่นกับสังคมยังไงบ้างฮะ
แน่นอนครับ อย่างหนึ่งมันเป็นสำนึกดีตรงในส่วนที่ว่า หยิบนำเอาภูมิปัญญาหรือว่าศิลปะวัฒนธรรมของบ้านเกิดของเราเนี่ยมาเชิดชูมานำเสนอ ไม่ให้มันสูญหายหรือเลือนลางไปนะครับ เพราะว่า ศิลปะ วัฒนธรรมพื้นบ้านต่างๆ เราเนี่ยมันอยู่กับเรามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้ว บางทีศิลปะใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆเนี่ยมันเข้ามาครับ แต่ว่าเราเนี่ยลืมไปรับมาได้ครับศิลปะวัฒนธรรมใหม่ๆ แต่ว่าอย่าหลงลืมศิลปะวัฒนธรรมที่เรายังมีอยู่นะครับ
พูดง่ายๆคือคิดดีทำดีตรงนี้นี่เป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรม
ครับ
ไม่ตามยุคตามสมัยจนเกินไปแต่สามารถปรับปรุงพัฒนาให้มีความร่วมสมัยได้
ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วก็เนื้อหาของละครส่วนใหญ่ที่เราเคยทำมาเนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรฮะ
จะเป็นเกี่ยวกับการสะท้อนครับแสดงปัญหาวิถีชีวิต หรือว่าการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ของในแต่ละชุมชนเนี่ยสะท้อนให้กับในชุมชนนั้นๆ หรือว่าสังคมในวงกว้างเนี่ยได้รับทราบนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะนำเสนอเนี่ยเราก็ต้องลงไปศึกษาหาข้อมูล โดย ลงไปสอบถามกับชาวบ้านจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะคิดไปเองว่าชุมชนเขามีปัญหาอย่างนี้นะแล้วก็เราก็มานำเสนอ เราต้องได้ข้อมูลที่แท้จริงครับ แล้วก็ มานำเสนอเพื่อที่จะสะท้อนบางทีชุมชนเองยังมองไม่เห็น ตัวเอง เราก็เปรียบเสมือนเป็นกระจกส่องให้เขาเห็น การดำเนินชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ของเขาให้เขาได้เห็นนะครับ
ครับแล้วคิดว่าคนที่อยากจะเข้ามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้หรือมาเข้าร่วมกับเราเนี่ยเขาต้องเป็นบุคลิกยังไงต้องมีวิธีการยังไงที่สามารถจะทำเหมือนกับเราได้ครับ
เอ่อ คิดว่าตรงนี้นะครับ หนึ่งเลยเนี่ยต้องมีจิตสาธารณะพอสมควรเพราะว่าเราทำเนี่ยเราทำเพื่อชุมชนจริงๆเราไม่ได้ประโยชน์อะไรนอกจากที่จะมอบให้เขาประโยชน์ของเราที่แท้จริงก็คือการเรียนรู้ชุมชนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ของเราเราได้เปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นนะครับเพราะว่าในสังคมเราเนี่ยมีหลากหลาย พื้นที่หลากหลายแง่มุมที่เราอาจยังสัมผัสไม่ถึงตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่เราได้จากการทำงานตรงนี้นะครับครับผม
ครับนี่ก็เป็นมุมมองอีกโครงการหนึ่งนะครับจากนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามเองที่ทำงานคิดดีทำดีนะฮะในส่วนของละคร ซึ่งเขาบอกว่าการอนุรักษ์วัฒนธรรม ซึ่งทำให้มันอยู่คู่กับสังคมดีกว่าจะไปหลงไหลในความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็สามารถประยุกต์ให้มีความร่วมสมัยได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งโครงการที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่เยาวชนในสังคมไทยนั้นควรจะหันมามองว่ารากเหง้าของเราวัฒนธรรมของเรานั้นมีความสำคัญนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณบอมที่ได้มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกับมุมมองเนื้อหาสาระที่คิดดีทำดีฝากเยาวชนที่เขารับชมอยู่นะครับครับขอบคุณมากนะครับ